เอาละครับ ก็มาอยู่กับผมกันนะครับ Kru Upload ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้เราก็เดินทางมาถึง EP ที่หกแล้วนะครับสำหรับการสอนตัดต่อของแอป kinemaster นะครับ อ่า EP นี้ก็จะเป็นแบบสอนพวกซูมอ่าตอนระหว่างคลิปหรือว่าอะไรนะครับ อ่า เราไปเริ่มขั้นตอนการสอนกันเลยดีกว่า อ่า อย่างแรกนะครับ มันก็จะมีอ่าอุปกรณ์อะไร ถ้าเกิดว่าเป็นวิดีโอหลักนะครับ ที่ไม่ใช่ layer อันนี้เขาเรียกว่าวิดีโอพวกเป็นวิดีโอหลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็น layer นะครับ ที่อยู่ข้างล่าง โอเค อ่า เราคลิกไปอันแรกก่อน อันนี้ผมก็จะมาสอนอันแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลบอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวมันมองเห็นไม่ชัด อ่า มันจะมีเครื่องมือนี้นะครับ นี่ นี่เห็นไหม ปึ๊บ นี่พอเรากดเข้าไปปึ๊บ อ่าอันนี้ก็แบบเป็นตำแหน่งยังไงล่ะ อ่า ตอนเริ่มแล้วก็ตอนจบจะให้เป็นยังไงนะครับ แต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยใช้อย่างนี้หรอกครับ ผมก็จะใช้ อ่า กดตรงนี้นะครับ นี่มันก็จะเชื่อมแบบตอนจบและตอนสิ้นสุดก็จะเหมือนกันนะครับ ปึ๊บ นี่ ก็สามารถซูมไปปึ๊บ นี่ ทั้งคลิปก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ ทั้งคลิปก็จะเป็นแบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราเอานี้ออกปึ๊บ แล้วเอาอันแรกนี่ เริ่มต้นเป็นอย่างนี้ แต่ตอนจบเป็นอย่างนี้ นี่ เป็นซูม ซูมมาอย่างนี้ ปึ๊บ เดี๋ยว เมื่อกี้ไม่ซูม อ่ะ ซูมมาตรงนี้ นี่มันก็จะค่อยๆซูมนะครับ เพราะว่าอันนี้คลิปมันยาวนะครับ แต่ส่วนมากผมก็จะเอาโฟกัส ผมจะทำเป็นแบบเอาไว้โฟกัสของที่เราต้องการนะครับ นี่ผมก็จะทำอย่างนี้ แล้วก็ใช้กรรไกรนะครับ นี่ แล้วเราก็ตัดดิกปึ๊บ แล้วเราก็กดเครื่องมือเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ แล้วก็กดเท่ากับตรงนี้ครับ นี่ แล้วก็โฟกัสไปปึ๊บ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เหมือนกับการซูมรูปเข้าปึ๊บ นี่ เหมือนกับโฟกัส ว่าเราต้องให้ อ่า คนดูคลิปเห็นจุดนั้นเป็นจุดหลักนะครับ เออ อ่า ต่อไปเป็น layer กันเลยดีกว่า อ่ะ อันนี้ก็เพิ่มรูปมาแล้วนะครับ นี่ อ่า สำหรับเครื่องมือนี้ก็ถ้าเกิดว่าอยากซูมหรือว่าอยากอะไรก็กดตรงนี้ได้ครับนี่ ตรงนี้ครับซูม แต่ถ้าอยากให้มันขยับตามที่เราต้องการก็นี่ครับ ทุกคนเห็นไหมครับนี่ กุญแจนี่ โอเค อ่า มันก็เหมือนเหมือนกันครับ แต่อันนี้ต้อง mark จุดเลือกจุดเอานะครับ ว่าเราจะเริ่มต้นตรงไหนจบตรงไหนนะครับ อ่า สมมุติว่าอันนี้มัน mark เสร็จแล้วใช่ไหม เพราะว่าเราอยากได้ตรงนี้ซูม เราก็กดไปปึ๊บ กดมาตรงนี้ ตรงนี้มันก็จะเริ่มซูมนะครับ นี่ แล้วก็กดซูมมาเลยครับ ตรงจุดแรกนะครับ ปึ๊บ แล้วมันก็จะมาเริ่มซูมจุดนี้ ปึ๊บ นี่ แต่ถ้าเกิดว่าแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวเราลบไปก่อนปึ๊บถ้าเกิดว่าเราเพิ่มสองจุดนะครับ ปึ๊บแล้วเราก็จะมาซูมตรงจุดข้างหลังนะครับ ปึ๊บ นี่มันก็จะได้ซูมแบบนี้นะครับเอาไปประยุกต์ใช้กันเองนะครับ ปึ๊บนี่ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าเครื่องมือนี้ผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับเหมือนกับ ถ้าเกิดว่าเราทำจุดนั้นปุ๊บจุดนั้นก็จะทำตัน ทำการซูมหรือว่าขยับแบบที่เราต้องการนะครับสมมติว่าผมจะขยับออกนะครับสมมติว่า ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ขยับออกตรงนี้ อ่ะขยับไปตรงนี้ นี่ อ่ะประมาณนี้ อ่ะ อี พี นี้ก็ง่ายๆนะครับ มันเครื่องมือนี้ผมก็ อธิบายไม่ถูกนะครับนี่ แต่ถ้าเกิดว่าเราลบไปถ้าเกิดว่าเราไม่เพิ่มสองจุดมันก็จะ แบบขยับไปเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่ะ เครื่องมือนี้ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง อ่า เอาแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย